เจ็ดวันเจ็ดอย่างวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมีโจรออกอาละวาดไปขโมยชุดชั้นในผู้หญิงแล้วเลือกด้วยนะเก่าๆไม่เอาจะเอาแต่ใหม่ๆค่ะ
นั่นนั่นมานั่นแล้วครับ ทำอะไรครับเนี่ย
ว้าว
เสื้อผ้าทั้งเราไม่เอาไปสักตัว รวบแต่กกนไปเฉย จากนั้นบิดรถมอเตอร์ไซค์หนีไป คงลืมแหละครับว่ากล้องวงจรปิดได้บันทึกเหตุการณ์ไว้หมดแล้ว ผู้เสียหายกลับมาเห็นราวตากผ้ากกนหายไปหมดถึงกับตกใจ
อุ้ยขนลุกเลย ตกใจ ไม่คิดว่าจะมาเกิดกับตัวเองเคยเห็นแต่ในทีวีแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดกับตัวเอง
ดูรูปพรรณสันฐานไม่คุ้นหน้าคุ้นตาดูรู้ว่าเป็นวัยรุ่นขโมยแต่กกนส่วนชุดชั้นในนั้นไม่เอาไปเลย
ส่วนมากจะเป็นกางเกงใน
เห็นว่ามันยังเหลือไว้ให้
ยังดีนะว่ายังเหลือไว้ให้สองตัวไม่อย่างนั้นไม่มีใส่
ใส่เนาะ
เออยังจิตใจดีเหลือไว้ให้ตั้งสองตัวไม่อย่างนั้นแย่แน่เลย
เออถ้าเป็นไปได้เอาเงินมาเสียบไว้ดีกว่าเราจะได้ไปซื้อใหม่เกงใน
ถ้าเจอเขาเราเรา
ก็คือเหมือนแบบว่าเอาถ้าเป็นไปได้อยากจะตบทีหนึ่งตบหัวทีหนึ่ง
ผู้เดือดร้อนเขาแจ้งความแล้วนะครับและฝากบอกจะให้ดีไม่ต้องเอามาคืนเอาเงินมาเสียบค่ากนแค่นี้พอใจแล้วสภาพ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ